หนึ่งในเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นในวันเลือกตั้งล่วงหน้าก็คือการปะทะกันที่เกิดขึ้นบริเวณแยกบางนานะคะที่บริเวณวัดศรีเอี่ยมทำให้คุณสุทินธราทินหนึ่งในแกนนำของกลุ่มที่เรียกตนเองว่ากองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณต้องเสียชีวิตค่ะ ย้อนกลับไปในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเกิดเหตุรุนแรงขึ้นไม่ต่ำกว่า 3 ครั้ง โดยเฉพาะในช่วงบ่ายวันนี้นะคะที่บริเวณหน้าสโมสรกองทัพบกเกิดเหตุวุ่นวายโกลาหลขึ้นค่ะและตำรวจ ยอมรับว่ามีการใช้อาวุธปืนยิงกาดกปปส.โดยตำรวจโดยศูนย์รักษาความสงบออกมาแถลงหลังจากนั้นนะคะว่าเป็นความพยายามป้องกันตัวของตำรวจค่ะ
ผู้ชุมนุมกปปส.กลุ่มหนึ่งพยายามล้อมจับชายที่ผู้ชุมนุมอ้างว่าเข้าไปสร้างสถานการณ์ความวุ่นวาย เมื่อพบว่าชายคนนั้นมีอาวุธปืนมาด้วย สถานการณ์บานปลายขึ้นเมื่อชายต้องสงสัยไม่ยอมให้ผู้ชุมนุมค้นตัวก่อนยิงปืนใส่ผู้ชุมนุมที่วิ่งเข้าใส่หนึ่งนัด ทำให้ผู้ชุมนุมอีกหลายคนกรูเข้าไปจับตัวและรุมทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัส
กุญแจมือ ลูกปืน 11เลย ปืนไม่เจอเจอแต่
หลังจากนั้นไม่นานศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.ชี้แจงว่าชายที่ถูกรุมทำร้ายเป็นตำรวจสืบสวนทำหน้าที่เพื่อบันทึกภาพการชุมนุมตามคำสั่งของกองบังคับการตำรวจนครบาล 2 และยืนถ่ายรูปอยู่บริเวณปากซอยวิภาวดี 4 ก่อนจะเกิดการเข้าใจผิดขึ้นเมื่อตำรวจคนนี้ไม่ยอมให้ผู้ชุมนุมค้นตัว แต่ยังมีข้อมูลที่ไม่ตรงกันเพราะผู้ชุมนุมกปปส.ระบุว่าผู้ต้องสงสัยอาจมีพฤติกรรมเข้าไปก่อเหตุ แพทย์สรุปอาการเบื้องต้นว่ากระดูกซี่โครงหักและกะโหลกศีรษะร้าวแต่อาการปลอดภัยแล้ว
ใช่หรอกที่เวลาประชาชนพวกเรานี่ตรวจค้นเนี่ยดีจังเลย แต่เวลาพวกมันทำไมไม่ตรวจค้นบ้าง
ขณะที่คืนที่ผ่านมาเกิดเหตุปาระเบิดใส่บ้านพักของนายสำราญรอดเพชรหนึ่งในแกนนำกปปส.ด้วยระเบิดขว้างชนิด M67 ที่ยังไม่เคยพบว่าถูกใช้ก่อเหตุช่วงการชุมนุมกปปส.มาก่อน เช่นเดียวกับที่เวทีการชุมนุมของกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.มีผู้ก่อเหตุขว้างประทัดยักษ์ตกข้างเวทีทำให้มีผู้ชุมนุมบาดเจ็บ1คนผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าหลังจากได้ยินเสียงประทัดยักษ์แล้วมีเสียงคล้ายปืนดังขึ้นต่อเนื่องอีกหลายสิบนัดขณะที่คณะกรรมการปปช.เปิดเผยเอกสารข่าวยืนยันว่าได้ตรวจสอบเบื้องต้นกรณีจุดปาประทัดยักษ์ใส่ผู้ชุมนุมกปท.แล้วพบว่าผู้ก่อเหตุใช้พื้นที่สำนักงานกพ.เป็นจุดปาประทัดยักษ์ติดกับสำนักงานปปช.และพบหลักฐานเป็นเสื้อที่ถูกทิ้งไว้ริมรั้วใกล้วัดเบญจมบพิตร แม้ไม่มีผู้เสียชีวิตในแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่สถานการณ์กลับน่ากังวลเมื่อทั้ง3เหตุการณ์เกิดขึ้นในรอบเวลาห่างกันไม่ถึง24 ชั่วโมง